ก็สวัสดีนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับเพจเทรดโกนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับทำเป็นคลิปนะฮะไม่ได้ไลฟ์สดนะให้เพื่อนๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเลยครับสำหรับใน time frame ของ H4 นะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ time frame H4 ครับจะเห็นว่าเขาได้ break of structure ตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งจะมองให้เราเห็นว่านะครับ เราต้องเล่นหน้า sell นะครับ เล่นหน้า sell แล้ว high เขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บนนี้เลยนะครับ ถ้าเขาจะ เป็นขาขึ้นนะครับเขาต้องแทงตรงนี้เลยนะครับสำหรับใน H4 นะครับเขาต้องทำลายโครงสร้างตรงนี้นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเขาจะทำ market structure ไปเรื่อยๆนะครับใน H4 ฮะนี่เราวิเคราะห์ time frame ใหญ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าดู M15 นะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ เขาเกิดการ CHoCH ตรงนี้ไปนะครับ ทีแรกเรานึกว่าเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะ buy นะฮะ เราจะ buy แถวแนวรับแถวโซนตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับ สรุปว่ายังไงฮะนี่ฮะที่เราจะ buy กันนะฮะ ที่เรามองไว้ครับ หลุดครับผมแทงหลุดลงไปเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหมฮะแล้วก็เป็นแนวรับแทนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ครับเรามองให้หน้า sell ครับเขาเกิดอาการ CHoCH นะครับ change of character อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ นะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับถ้าเขาจะขึ้นมาได้นะครับผมจับสวิงให้เลยนะครับ ผมจับสวิงโดยใช้ Fibo เลยนะครับ เดี๋ยวถามว่าตรงนี้ยอมรับเป็น low อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอมรับเป็น low แล้วนะครับ เมื่อเขาได้ขึ้นมา break high ตรงนี้ครับนี่คือ inducement ครับเล็กๆครับ ซึ่งจะมีคนรอ sell อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เก็บรายย่อยเรียบร้อยนะครับ ปังขึ้นไปเลยนะฮะตรงนี้ยอมรับเป็น low เลยนะครับนี่ฮะเป็น low เลยนะครับ นี่ครับเขาเล่นอยู่ในกรอบนี้ครับสำหรับใน time frame H4 นะครับนี่ฮะ ถ้าเขาหลุดลงต่อเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ นี่เขาเล่นอยู่ในกรอบ time frame นี้ฮะทุกคนครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ฮะ1885ครับถึงนี่ฮะ ก็ โซน premium discount เลยนะครับเดี๋ยวผมวัดให้เลยนะฮะ ก็เกิน 50 ก็พรีเมียมครับเป็นโซนขายนะครับนี่ นะฮะเดี๋ยวผมบอกโซน QM ก่อนนะครับ QM ที่เราจะเล่น sell กันนะครับนี่ฮะอยู่ตรงนี้ครับระหว่าง 78.6 ครับถึง 61.8 ครับนี่ฮะเป็นโซน QM นะครับ เป็นโซนขายหมดเลยนะฮะโซนข้างบนนี้ครับสูงกว่า 50 ครับตอนนี้ครับเขาวิ่งเขาดัน pullback ขึ้นมาครับโดนที่ 31 38.2 ครับซึ่งเป็นแนวนี้ครับถ้าเขาผ่านไปได้ครับเขาจะวิ่งไปที่ 50 ครับ ก็1 1936 ครับถ้า 1936 ผ่านไปได้ครับก็มาเจอโซน QM แถบสีเหลืองโซนนี้ครับแล้วก็ยิงลงไปนะครับแล้วก็เราก็หาใน อะไรนะ pattern นะครับเราก็หา pattern นะครับเนี่ย เราหา pattern sell นะครับหรือว่า QM sell นะครับใน time frame เล็กนะฮะหรือว่านี่ฮะ จะเกิดเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หลุด low ลงมาแบบนี้นะฮะนี่ครับเป็นการแล้วเราค่อยไปดูใน time frame เล็กก็ได้นะครับ จะเกิดขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ จะสื่อให้เราก่อนว่าเขาจะ เตรียมพร้อมที่จะลงนะครับนี่ฮะ ก็กดลงมาครับที่ low เดิมนะครับที่ low เดิมนะครับนี่ฮะนี่ก็คือการ estimate หรือว่าการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับว่าเขาจะ sell ลงไปนะครับเราจะเล่นหน้า sell เพราะว่าเขา change of character ขาลงไว้นะครับนี่ฮะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับอีกนัยยะหนึ่งนะฮะทุกคนดูนะครับอีกนัยยะหนึ่งก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำอะไรนะครับ stop hunt ก็ได้นะครับ stop hunt ทำ low ก่อนนะครับทำ high ก่อนแล้ว stop hunt แล้วก็ทุบลงไปนะฮะ แล้วก็ทุบลงไปครับนี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทองคำนะครับอ่ะง่ายๆฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปนะฮะอ่ะ อยู่โซนนี้ครับนี่ฮะระหว่าง16 1964นะครับถึงนะฮะนี่ฮะ19 1949ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะสวัสดีครับ